รายการใหม่นะครับที่จะค้นหาดาวดวงใหม่ที่จะไปอัปเกรดหน้าตาอัปเกรดความสามารถนะครับ อัปเกรดหน้าตาที่เกาหลี เพราะเป็นเรียลิตี้ศัลยกรรมนะฮะ The Upgrade Thailand
อ๋อ อืม
นะครับ ผ่าน3โค้ชที่จะมาเฟ้นหานะครับคุณบอยบากรคุณมะตูมเตชินแล้วก็นัทมีเลียนะครับพิธีกรเป็น พี่นุ้ยดีเจนุ้ยนะฮะแล้วก็ไมกี้ปณิธาน นะครับ
ซึ่งไมกี้นี่น่าจะเป็นครั้งแรกของการทำพิธีกรด้วยเออ
ใช่ นะครับเพราะเติมเขาเป็นนักแสดงอ่ะใช่ไหมนักแสดงอยู่ช่อง3นะฮะแล้วก็ได้มาทำที่นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ
ใช่ อืม ใช่
ซึ่งใน EP แรกนี้นะครับ มีผู้แข่งขันทั้งหมด40คนนะครับมาแข่งขันกันในรอบออดิชั่น นะ
อืม
ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยโค้ชแต่ละคนจะได้ลูกทีมมาทั้งหมดทีมละ6คน
หกหกหก เป็น 18
ก็คือรวมกัน 18แต่กว่า40จะมาถึง18เนี่ยต้องผ่าน3 mission ก่อนฮะก็คือ 1 photo shoot
อ่ะ อ่ะถ่ายอ่ะ
ถ่ายรูปเห็นทุกมุมหน้าหลังทั้งตัวอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
อืม
นะอะไรแบบ
ก็เหมือนกับการก็เหมือนกับการไอ้นะไอ้ถ่ายอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไร
อะไร
ไอ้ที่นักแสดงเอ็กซ์ตร้า เขาจะถ่าย
เป็น ถ่ายเป็นการ์ดอะเป็นการ์ด
เออ
อืม
เออ ประมาณนั้น
นะครับแต่ผมจำชื่ออะไรเป็นการ์ดสักอย่างอะผมจำชื่อไม่ได้นะฮะ
เออคอมการ์ดเออ
อะไรนะ
คอมการ์ดปะวะเออไม่แน่ใจเหมือนกัน
นั่นแหละประมาณอะไรประมาณนั้นฮะ
เออประมาณนั้น
อืม
นั่นแหละให้ดูกันนะครับถ้าให้ผ่านก็ผ่านไปแต่ถ้าไม่ให้ผ่านอย่างน้อย2คนตกรอบเลยนะฮะ
ก็ bye bye สวัสดีลาก่อย
ลาก่อน
นะครับอ่ะพอผ่านเสร็จปั๊บไปต่อฮะ face to face ก็คือให้ผู้แข่งขันมาหาโค้ชเลยโค้ชจะไปหาผู้แข่งขันดูกันตัวตัวเป็นๆนะฮะได้ถามว่าคุณมีความสามารถอะไรโชว์ออกมาปั๊บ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 
อ่า
แล้วก็คัดกันต่อไป นะครับให้ผ่านก็ดีไม่ให้ผ่านก็ไปนะฮะและท้ายที่สุด
อ่า
ตรงนี้แหละครับที่โค้ชทั้งสามจะเลือกเข้าทีมถ้าคุณต้อง
อืม
โดยเขาจะส่งมาทีละคนทีละคนทีละคนเหมือนรายการเรียลิตี้ปกติอะฮะ
อ่ะ อืม
ส่งออกมาทีละคนถ้าโค้ชคนไหนต้องการเข้าทีมยกคทาขึ้นมา
อืม
ไม่ใช่ modeling book ฮะ
เอาไม่ใช่เหรอ
ยกคทาอย่างนี้
อ๋อ
งั้น
นะฮะ
ก็ได้คาถาด้วยว่าด้วยพลังแห่งจันทราจะลงทั
ฉันจะลงทันอะไร
ไม่ ไม่อันนี้อย่างนี้นะที่เป็นยกคทาถ้ายกธงอ่ะ
ยก บ้าให้ถ่ายหน้าเลยไงถ่ายหน้าผู้แข่งขันว่าเขาเป็นอะไรเหรอ โอ้ตลกเกินไปเลยใช่
อ๋อ
เอ้า นะฮะถ้ายก1คนก็เข้าทีมคนนั้นเลยแต่ถ้ายกมากกว่า1
อ่า
ผู้แข่งขันนี่แหละจะได้เลือกว่าจะอยู่กับใคร
อืม
นะตามปกติ นะครับ
ครับ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่สมาชิกของโค้ชคนนั้นเนี่ยครบแล้วนะครับ
เต็มแล้วอ่ะ
แต่ถ้าอยากเอาคนใหม่แบบว่าเฮ้ยคนนี้ยังดี
เจอคนที่ถูกใจกว่า
สามารถ
เออ
ใช้สิทธิ์ steal เพื่อเอาคนนั้นเข้าทีมแต่ต้องเอาคนที่อยู่อยู่แล้วเนี่ยออกไปหนึ่งคน
แล้วใช้ได้กี่ครั้ง
เข้าออก อ่ะ
ทีมละครั้งเท่านั้น
ไอ้ steal เนี่ย
อ๋อหนึ่งครั้งอ๋อ
อ๋อครั้งเดียว
ทีมละครั้งทีมละครั้ง
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อครั้งเดียว
นึกว่าแบบเจอคนถูกใจกว่าอ่ะ
โอ้โห ถ้าไม่จำกัดครั้ง
กดติวต่อ
เวียนเป็นสังฆทานเลยนะ
ได้เขาให้ทีมละครั้งเขาให้ทีมละครั้งนะฮะ
อ๋อทีมละครั้ง
อ่ะแต่มามีอีกกรณีถ้าทีมเรายังไม่ครบแต่อยาก steal ทำได้นะคะแต่ว่า
ฮัลโหล
ต้องให้อีกคน แบบว่าต้องที่ใช้ steal เนี่ยที่มีทีมครบแล้วเอาเข้ามาก่อนแล้วเอาคนนั้นออก แต่พอคนนั้นออกปั๊บคนที่ยังไม่ใช้ steal สามารถใช้แล้วเพื่อเอาคนนั้นเข้ามาได้เลย
เอาเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยดีว่ะ
เออ ซึ่ง
เฮ้ยดีว่ะ
EP นี้มีตัวอย่างให้เห็นแล้วนะครับพี่บอยเขาใช้ steal แล้วเอาคนหนึ่งมาแล้วก็ต้องเอาสมาชิกพี่แล้วออกแล้วพี่นัทมีเดีย
อ่ะ
steal ต่อเลย
ต่อ
ซวบต่อเลย
เอาเขาต่อเลยใช่
ปรากฏไม่ได้จริงไงอ๋อไม่ได้อีกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้แล้วได้ครั้งเดียว
ไม่ได้ละ
ทีละครั้งทีละครั้ง
มาได้ครั้งเดียวจริงๆฮะ
อ่ะ
ได้ทีละครั้งนะ พอยกคาถาเสร็จปั๊บก็จะบอกว่าสู้แม่ส
ซึ่ง เฮ้ย
ดูพวกแม่กันแล้วกัน
ไม่ได้
คนดูอันนี้คนดู
โอ้ยอย่าโหลดนะครับท่านผู้ชมใจเย็นๆนะ เอามา นั่นแหละ
กลับมา
ซึ่งนั่นแหละครับทั้งหมดนี้จบใน EP เดียวกระบวนการทั้งหมดเนี่ยที่ผมพูดมาเนี่ย นะ
ก็รายการชั่วโมงครึ่งเนาะเออ
ใช้รายการชั่วโมงครึ่งโดยประมาณนะครับซึ่งทั้ง3ทีมนั้นที่มีทีมละ6คนเนี่ยก็จะได้แข่งขัน mission กันต่อไปเพราะผู้ชนะแต่ละสัปดาห์1คน
อ่า
หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆเขาบอกว่าผู้ชนะในแต่ละสัปดาห์จะได้ไปอัปเกรดหน้าตาที่โรงพยาบาล
ครับผม
DA Plastic Surgery ที่เกาหลีเลย
เกาหลีเออ
แต่ไม่ได้บอกว่ากี่คนนะ
อ่า
ไม่ได้บอกว่าอาทิตย์ละกี่คนอาจจะอาทิตย์ละ1อาทิตย์ละ2อันนี้เราไม่ทราบต้องดูกันต่อไปนะฮะ
ต้องรอดู
อืม
ครับผมก็
นะ
ติดตามได้นะครับวันอาทิตย์ 20:05 น.ช่อง Workpoint หมายเลข23
อ่ะผมขออนุญาตโปรโมทหน่อยแล้วกันเนาะเออนะครับผมนะสำหรับคนดูรายการ The Upgrade นะครับผมนะฮะ
ฮะ
นะครับผม มีกิจกรรมดีๆมาเสนอนะครับผมนะฮะ The Upgrade ครับให้คุณบินไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีฟรีกับแคมเปญคลิปปัวยอดปังหน้าเป๊ะนะฮะ by DA Plastic เซอร์เจซี่นะครับผมนะฮะ
Surgery ครับ
Surgery ครับ surgery
Surgery อะไรวะ
เจซี่
งง
อ่ะเอาเป็นว่า
แม่ขอโทษค่ะ
รายละเอียดทั้งหมดในตัวกิจกรรมนี้ไปดูได้ในที่เพจ นะของ The Upgrade
ที่เพจ The Upgrade เลยนะ
เพจ The Upgrade
นะรายละเอียดทั้งหมดอยู่ในนั้นหมดแล้วนะครับไปอ่านรายละเอียดศึกษากติกาเงื่อนไขเรียบร้อย
ไป ดูได้
นี่
นะจ๊ะมิฉะนั้นจะถูกตัดสิทธิ์นะ
ครับผม
ครับผมนี่ตามนี้เลยครับผม
รายละเอียดประมาณนี้อ่ะไปดูเพิ่มเติมที่เพจกันเอาเอง
นะครับผม
นะ
อ่า
อ่ะ
แต่ข้อสำคัญอย่างเดียวเลยนะ
ครับ
หากการดำเนินการทำวีซ่าไม่ผ่านถือว่าสละสิทธิ์นะ แค่นี้เลย
ต้องไปทำวีซ่าด้วยนะ <laughs> อัน
แล้วคุณผู้
ใช่
นี้สำคัญมาก
ชมรู้ใช่ไหมครับ
พบไปทำที่เกาหลี
เดี๋ยวอย่าลืมนะ วีซ่าผ่าน ไม่ได้การันตีว่าตม.จะผ่าน
ใช่ ก็
เพราะฉะนั้นระวังด้วยเด้อนะ